สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ArrChannel Red Devil ครับ ArrChannel Red Devil ArrChannel Red Devil เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆมามามากินข้าวกันในวันฝนตกเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆกินข้าวกันในวันฝนตกครับ ไม่ได้มานั่งกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆที่บ้านมา นานแล้วนะครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆหลายสัปดาห์แล้วนะครับ เราไม่ได้มานั่งกินข้าวที่บ้านด้วยกันนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆส่วนใหญ่เราก็ไปแต่ข้างนอกนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆนะ วันนี้มากินที่บ้านครับ กับข้าวง่ายๆที่สุดเลยเพื่อนๆพี่ๆน้ำพริกกะปิครับ น้ำพริกกะปิครับเพื่อนๆพี่ๆไข่ต้มก็มาไข่ต้มสามฟองเพื่อนๆพี่ๆข้าวผักครับเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห มีผักหลากหลายชนิดเลยใบแมงลักเอยสตอเอยสตอนะครับ ใบแมงลักนะเพื่อนๆพี่ๆแตงกงแตงกวานะครับ กินแค่นี้พอเพื่อนๆพี่ๆเรามากินกันง่าย ๆ วันนี้ในวันฝนตกครับ ในวันที่กรุงเทพกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศไทย ฝนตกนะเพื่อนๆพี่ๆพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าบ่ายๆเย็นๆนะครับ มาตามนัดนะเพื่อนๆพี่ๆฝนมาตามนัดรักษาสุขภาพด้วยนะสี่ห้าโมงกว่าๆนี้ฝนมาตามนัดทุกวันเพื่อนๆพี่ๆฝนตกทุกวันครับ มามาครับ น้ำพริกกะปิของเรา น้ำพริกกะปิราดลง ราดลงไปเลยเพื่อนๆพี่ๆน้ำพริกกะปินะครับอ่า ไข่ต้มเพื่อนๆพี่ๆมา ไข่ต้มครับ ไข่ต้มยางมะตูมครับเพื่อนๆพี่ๆมากินไข่ต้มน้ำพริกกะปิ ผักหลากหลายชนิดเลย ใบแมงลักเอย แตงกวาเอยสตอเอยเพื่อนๆพี่ๆแค่นี้อยู่ได้แล้วครับ สบายๆแล้ว แค่นี้โอเคแล้วเพื่อนๆพี่ๆกับข้าวเราวันนี้ ง่ายสุดๆเลยครับ อืม วันนี้เราเน้นผักเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเน้นผักเลยนะครับ ไข่ต้ม อืม ไข่ต้มยางมะตูม ใบแมงลัก แตงกวาสตอ สตอครับ อืม ร่อยร่อยร่อย อืม กินข้าวในวันฝนตก ฝนตกพรำๆ ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพฝนตกทุกวันครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน อืม อืม อร่อยมาก อืม เราก็ไม่รู้จะกินอะไรนะเพื่อนๆพี่ๆวันๆนะครับ เราก็กินให้มีแรงเพื่อ จะต่อสู้กับวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปเพื่อนๆพี่ๆ กินเพื่ออยู่ไปทำงานต่อสู้กันวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปครับ อืม ไข่ต้ม ราดน้ำพริก อื้อหือ อร่อยเลยง่ายๆเลยเพื่อนๆพี่ๆ น้ำพริกกะปิกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ แต่วันนี้เราผักล้วนๆครับ อืม สบายๆพร้อมลุยงานต่อไป หมดเดือนหกแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆเร็วมากครับปีนี้ กำลังจะขึ้นเดือนเจ็ดแล้วโอ้โห เร็วมากๆเร็วมากๆอืม ไข่อีกหนึ่งฟอง ไข่ต้มมีประโยชน์มาก ราดน้ำพริกหน่อย ไข่ต้มราดน้ำพริก อื้อหือ อร่อยแบบง่ายๆ แค่นี้ก็ฟินแล้วเพื่อนๆพี่ๆ นี่ครับไข่ต้มเรา ราดน้ำพริกนิดนึง อื้อหือ อ่ะมาเพื่อนๆพี่ๆกินข้าวกันครับ น้ำพริกกะปิไข่ต้มใบแมงลักสตอ แตงกวาสารพัดผักเพื่อนๆพี่ๆแค่นี้พอครับพร้อมลุยงานแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยตอนนี้ฝนตกทุกวันนะ ช่วงเย็นๆมาตามนัดเลยสี่โมงกว่าห้าโมงฝนตกทุกวันเพื่อนๆพี่ๆ รักษาสุขภาพด้วยครับพร้อมลุยงานต่อไปครับอ่ะฝากด้วยฝากด้วยมากินข้าวกันร่อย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 กินข้าวกันฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe ด้วยใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ